บ่ได้ตั้งใจตั๋วโอ้ย เว้าเล่นซื่อๆเด้นี่เนาะ เขาเจ้าเชื่อ เขาบ่ได้ตั้งใจแม่พยุทธ์
บ่ได้ตั้งใจแต่ว่าตั๋วอีหลี พ่อมอส ไม่จ้ะ
พ่อมอสไม่ลาเด้อ
ป๊าด ใส่เสื้อคายอ้อ กางเกงเท่ซะด้วย
ดารานี่
เอ้ย ผู้ใดเป็นนางเอกเอา
พี่เบลค่ะ
นี่ เอา อุ๋งอิ๋งเป็นหยังกันน่ะ
อุ๋งอิ๋งกับนางเอก
เป็นตัวกวนซื่อๆ
เป็นนางเอกตัวน้อยๆ
นางเอก
ฝากไว้ด้วยนะครับ ออกโรงประมาณเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
กับหนังเรื่องแรกของหมอลำที่สร้างนะครับ ฝากไว้กับพี่กับน้องทางอำเภอพนมไพร เป็นหนังเรื่องแรกที่หมอลำสร้างขึ้นมา
หมอลำสร้าง
และหนังเรื่องแรกของบอสโจด้วย
ครับผม
คันพี่น้องบ่ให้การสนับสนุนก็สิบ่มีอีกเด้ แต่ถ้าให้การสนับสนุนดีอาจจะมีเรื่องหน้ามีภาคสองต่อ
อาจจะมีภาคสองหรือเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมาอีก
แม่น
ครับผม
เป็นหนังวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วอย่าโอ้เอลังเลใจ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยนะครับ
ฮู้อยู่ว่าบ่ถูกต้องกับสิ่งที่น้องเฮ็ดไป ก็ฮู้ดีว่าต้องมีคนเสียใจกับเรื่องราวเหตุการณ์เทื่อนี้ ยอมรับว่าน้องมันเลว แต่เหตุผลบ่แม่นบ่มี ย้อนฮู้ว่าเบิดชาตินี้ ย้านบ่มีสิทธิ์ฮักกับอ้าย ทั้งที่มีเขาข้างกาย แต่หัวใจยังสิบืนไปต่อ บ่แม่นบ่ฮู้จักพอ แต่น้องนี้มันฮักอ้ายไปแล้ว ยอมรับว่าน้องบ่ดี แต่ฮักที่มีเต็มใจให้เด้อ ขอบาปเพื่อได้ฮักเธอ ขอโทษเด้อที่น้องมันชั่ว มีคนร่วมนอนเคียงข้าง แต่ก็ยังสิเห็นแก่ตัว น้องบ่ได้ตั้งใจตั๋ว แต่น้องกลัวบ่ได้ฮักอ้าย ทั้งที่มีเขาข้างกาย แต่หัวใจยังสิบืนไปต่อ บ่แม่นบ่ฮู้จักพอ แต่น้องนี้มันฮักอ้ายไปแล้ว ยอมรับว่าน้องบ่ดี แต่ฮักที่มีเต็มใจให้เด้อ ขอบาปเพื่อได้ฮักเธอ ขอโทษเด้อที่น้องมันชั่ว มีคนร่วมนอนเคียงข้าง แต่ก็ยังสิเห็นแก่ตัว น้องบ่ได้ตั้งใจตั๋ว แต่น้องกลัวบ่ได้ฮักอ้าย น้องบ่ได้ตั้งใจตั๋ว แต่น้องกลัวบ่ได้ฮักอ้าย
บ่ได้ตั้งใจตั๋วให้ผู้ใดเด้อ แต่ว่าน้องฮักอ้ายพะนะวะ สารภาพเลยเด้ เอาไมค์เสียไปใส่กันนี่ <laughs> อ่ะ มาอีกหนึ่งวันหนึ่งเพลง
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
พี่น้องเข้าเฝ้ามาเด้อนะครับ เข้ามาอีกไม่กี่นาทีนะครับ 2 ทุ่ม 45 นะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการบนเวทีเลยนะครับ
นางฟ้าหน้าฮ้านค่ะ
นานแล้วนะเพลงนี้
ดนแล้ว <laughs> บ่ดนเด้อพ่อ
บ่โดน
ฟังทางนี้
แต่ว่าไม่ได้ร้องนานนะ
ทางนี้ว่าโดนเติบแล้ว
นางฟ้าหน้าฮ้าน มา อาจารย์เต๋า
มาแม่อาจารย์เต๋า พ่อหลอดเอิ้น เอิ้นดิ
แม่น
เอิ้นเพิ่นมานี่บ่
บ่เอิ้นเพิ่นตี
เอามาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องชาวพนมไพรคิดฮอดคิดถึงแห้งๆอยากนำเสนอนะครับ
แม่นอีติ
ผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้ครับ
เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นเดินหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มาเก้าหน้าให้คนมันใหญ่คือไล่สไตล์ของนางฟ้านา ได้ไม่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้าได้หมดเวลาทำงานมีโปรโมชั่นอย่ารอที่อยู่นานไปจากหน้าบ้าน ยังไงจะลืมเจ้าของ เอาดองดองยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่าวันนางมโนต้องสมฉายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนอยากขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา เอาอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 บอกผู้บ่าวหน้า หน้าละมามวนน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานเราเจอกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญแม่น้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  เอาดองดองยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโตต้องสมฉายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนอยากขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา เอาอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 บอกผู้บ่าวหน้าหน้าละมามวนน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานเราเจอกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญแม่น้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  เอาดองดองยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโลกต้องส ชายา นางฟ้าหน้าฮ้านทุกคนอยากหากันมา ขยับเข้ามา นางฟ้า
ขอบคุณครับ
นักร้อง มีเพลงอะไรนะ ขอเพียงเห็นหน้า
ใคร
ใครลูก
ขอเพียงเห็นหน้า
ที่ส่งมา ขอเพียงเห็นหน้า
ที่ส่งมา ใคร